สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันพฤหัสที่ 20 มกราคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่า ฮัลซิตี้เปิดบ้านเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป 2-0 แล้วก็เรดดิ้งแพ้ให้กับลูตันทาวน์ 0-2 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง 4 ทีมเนี่ยแบล็กเบิร์นยังอยู่ที่ 3 ฮะก็แต้มอยู่ที่ 49 คะแนนลูตันทาวน์ขยับมาอยู่อันดับที่ 11 หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 35 คะแนน ส่วนทางฮัลซิตี้ก็อยู่อันดับที่ 19 มี 26 แล้วก็เรดดิ้งอยู่อันดับที่ 21 ฮะมี 22 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นอเล็กซานดรามิโตวิชที่ซัดไป 27 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันเสาร์นี้นะฮะ เกมที่ 28 บริสตอลเจอกับคาร์ดิฟ ฟอเรสต์พบดาร์บี้ เบอร์มิงแฮมไม่ใช่ครับ บอร์นมัธนะฮะ จะเจอกับฮัลซิตี้ เบอร์มิงแฮมพบบาร์นสลีย์ แบล็กพูลเจอกับมิลวอลโคเวนทรีพบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ เรดดิ้งเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ เชฟยูเจอกับลูตันทาวน์ สโต๊กพบฟูลแลม สวอนซีพบเพรสตัน แล้วก็คู่ดึกเป็น เวสต์บรอมเจอกับทางปีเตอร์โบโล ก่อนจะปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างแบล็กเบิร์นพบกับทางมิดเดิลสเบอร์